สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แฟนบอลหงแดงเฮ Official อย่างเป็นทางการ จะเร็วกันสร้างต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้ว ยืดสัญญาอยู่ยาวเจ้าเร็วคอนซ่านะครับกองหลังทีมลิเวอร์พูลลงน้ำหมึกต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กอนซ่าประกันหลังเด็กปั้นของลิเวอร์พูลเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรหมาดๆเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม มีการยืนยันว่าหงแดงจับเขาต่อสัญญาระยะยาว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเขาที่มีต่ออนาคตของทีม ขณะที่สกายสปอร์ตสื่อชื่อดังของเกาะอังกฤษก็ระบุว่าสัญญาฉบับใหม่นี้ขยายยาวออกไปอีก ห้า ปีจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า พร้อมกับออปชั่นขยายสัญญาอีก หนึ่ง ปี สำหรับดาวเตะในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเข้ามาอยู่ในอะคาเดมี่ของหงแดงตั้งแต่อายุ ห้า ขวบ และได้ประเดิมลงสนามกับทีมชุดใหญ่เมื่อเดือนสิงหาคมปีก่อน ในฐานะตัวสำรองเกมบุกไปเยือนนิวคาสเซิลโดยถึงขณะนี้คอนซ่าลงเล่นให้กับต้นสกัดลิเวอร์พูลของเรารวมทุกรายการ สามสิบสาม เกมแล้ว รวมทั้งเกมนัดชิงชนะเลิศคาร์ครับกับเชลซีด้วย ก่อนหน้านี้นะครับในช่วงซัมเมอร์ซึ่งลิเวอร์พูลพยายามคว้าแอนโทนีกอร์ดอนมาจากสาลิกาดงนิวคาสเซิลโดยทีมดังแดนอีสานร้องขอคอนซ่าในดีลนี้ด้วย แต่ลิเวอร์พูลบอกปัดเนื่องจากต้องการเก็บเซนเตอร์ฮาล์ฟหนุ่มให้เป็นอนาคตของสโมสรนะฮะ นอกจากคอนซ่าแล้วนะครับทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลหวังจับอิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟอีกรายต่อสัญญาฉบับใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ด่วน ดูถูกกันหรือเปล่า ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเร่งทุ่ม สิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเสริมทัพหากหงแดงต่อสัญญาไม่สำเร็จ สื่อหลายสำนักของสเปนครับรายงานมาว่าสโมสรเรอัลมาดริดยังแย่งศึกลาลีกาสเปนกำลังจับตามองสถานการณ์ของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาตัวเก่งของลิเวอร์พูลอย่างใกล้ชิดท่ามกลางกระแสข่าวว่านักเตะอาจไม่ต่อสัญญาชุดใหม่กับหงแดง สัญญาฉบับปัจจุบันของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนกับลิเวอร์พูลจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งนั่นทำให้ราชันชุดขาวมองเห็นโอกาสในการคว้าตัวดาวเตะในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้มาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว แต่อย่างไรก็ตามมีรายงานมาว่าเรอัลมาดริดพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน สิบ ล้านปอนด์ให้กับลิเวอร์พูลในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ หากหงแดงไม่สามารถโน้มน้าวจิตใจให้เทนต์อเล็กซานเดอร์โนต่อสัญญาฉบับใหม่ได้ หลังจากที่กาเบรียล กาบาฮาวเจ็บหนักราชันก็ต้องการแบ็คขวาคนใหม่ สาเหตุสำคัญที่ทำให้เรอัลมาดริดต้องการตัวเทนส์อเล็กซานเดอร์โนอย่างรวดเร็ว เนื่องจากดานี่กาบาฮาวแบ็คขวาตัวหลักได้รับบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าและคาดการณ์ว่าจะต้องพักยาวตลอดทั้งฤดูกาลทำให้คาร์โลอันเชลติกุนซือของทีมต้องการเสริมทัพในตำแหน่งนี้โดยด่วน เทนส์คือตัวเลือกที่ใช่แต่หงแดงจะยอมปล่อยหรือไม่ ด้วยฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมประสบการณ์ระดับสูงความสามารถในการเล่นเกมรุกทำให้เทนส์อเล็กซานเดอร์โนถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเรอัลมาดริดแต่ลิเวอร์พูลจะยอมปล่อยเทนส์อเล็กซานเดอร์โนออกจากทีมหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงกลางฤดูกาลแบบนี้ยังคงเป็นคำถามที่น่าติดตามส่วนอนาคตของเทนส์อเล็กซานเดอร์โนจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามกันต่อไปนะฮะ ดูถูกกันโพดสิบล้านปอนด์บ่แม่นพี่น้องเอาไปซื้อตำหงกับเบิดแล้วครับ ด่วนลิเวอร์พูลส่งทีมงานมามองซุ่มดูฟอร์มแอนเดอร์สันคาดว่าจะย้ายมาแทนที่วัตถุรุเอนโดในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะฮะ สโมสรลิเวอร์พูลครับเริ่มต้นฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกรายการที่ลงทำการแข่งขันดูว่าณตอนนี้ฝ่ายบริหารของสโมสรนั้นได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะทำการปล่อยตัววัตรุเอนโดออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้โดยเป้าหมายของลิเวอร์พูลนั้นก็คือการคว้าตัวผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับอายุน้อยเข้าสู่ทีมเพื่อแทนที่ในตำแหน่งของวัตรุเอนโดนั่นเองนะฮะและในตอนนี้ก็ดูว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการล็อกเป้าผู้เล่นรายใหม่ที่พวกเขาต้องการไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วย โดยตามรายงานข่าวล่าสุดนะครับจาก ที บี อาร์ ฟุตบอลได้รายงานข่าวมาว่ามีคำยืนยันว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการส่งทีมงานแมวมองของพวกเขาเข้าไปชมเกมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่อัตแลนตาเอาชนะชัตตาโดเนตไปได้สามประตูต่อศูนย์เมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วซึ่งนั่นถือเป็นเรื่องที่บ่งชี้อย่างชัดเจนว่าลิเวอร์พูลกำลังเฝ้าติดตามฟอร์มการเล่นของแอนเดอร์สันและอเดโมลาลุกแมนเพราะได้ทำการลงทะเบียนเข้าไปดูฟอร์มการเล่นของผู้เล่นรายนี้กับฝ่ายจัดการแข่งขันนั่นเอง นอกจากลิเวอร์พูลแล้วนะครับก็ยังมีทีมงานแมวมองจากสโมสรอื่นๆอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ต่างก็ทำการลงทะเบียนเข้าไปดูฟอร์มนักเตะในเกมนัดดังกล่าวนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ โดยนักเตะลิเวอร์พูลที่กำลังแสดงความสนใจเป็นอย่างมากอยู่ในเวลานี้ โดยนักเตะที่ลิเวอร์พูลนะครับกำลังแสดงความสนใจเป็นอย่างมากอยู่ณเวลานี้ก็คือแอนเดอร์สันนักเตะกองกลางชาวบราซิลในวัย ยี่สิบห้า ปีจากสโมสรอัตแลนตาที่ในตอนนี้นักเตะรายนี้กลายเป็นผู้เล่นที่ถูกจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งของยุโรปและก็ดูเหมือนว่าทางด้านของอัตแลนตานั้นพร้อมที่จะปล่อยตัวแอนเดอร์สันออกจากทีมในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยเช่นเดียวกัน โดยผู้เล่นรายนี้นะครับถูกประเมินค่าตัวเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อย ตามรายงานข่าวก่อนหน้านี้ก็ระบุว่าแอนเดอร์สันนั้นถือเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยระดับสูงที่อัตแลนตาประมาณ สี่หมื่นสองพันสามร้อยสามสิบเก้า ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่มันก็เทียบไม่ได้เลยนะฮะถ้าหากว่าตัวของเขานั้นย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกที่สามารถมอบค่าเหนื่อยระดับที่มากกว่า หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้แบบสบายๆ ฉะนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้เล่นรายนี้มีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่อยากจะย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกเพราะเป็นเหมือนกับบ่อเงินบ่อทองชั้นดีนั่นเอง แน่นอนนะครับว่าลิเวอร์พูลที่ส่งทีมงานแมวมองเข้าไปดูฟอร์มการเล่นของอลิสันมาแล้วหลายต่อหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมากำลังส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าอยากจะได้ตัวกองกลางดีกรีทีมชาติบราซิลรายนี้เข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้และการที่ทีมหงแดงกำลังเตรียมที่จะขายวาตูรุเอนโดออกจากทีมไปนั้นมันก็ชัดเจนเป็นอย่างมากว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมพื้นที่ว่างเพื่อต้อนรับแอนเดอร์สันเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ดังนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าตัวแอนเดอร์สันเข้าสู่ทีมได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้ได้หรือไม่ แฟนหงส์สุดเซ็งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ถูกเรียกตัวกลับไปรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บจากเกมนัดล่าสุดนะครับ แฟนหงส์ไม่ปลื้มอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับสตาร์กองกลางระดับโลกของลิเวอร์พูลที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวของเขานั้นจะยังคงถูกเรียกตัวให้กลับไปรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาเหมือนเดิมแม้ว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการแจ้งกับทาง เอฟ เอ อาร์เจนตินาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าให้ระงับการเรียกตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กลับไปรับใช้ทีมชาติในช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนตุลาคมด้วยเหตุผลว่าผู้เล่นรายนี้กำลังมีการบาดเจ็บรบกวน แต่คำขอร้องของลิเวอร์พูลนั้นไม่เป็นผลสำเร็จและทีมชาติอาร์เจนตินาก็ยืนยันว่ายังคงจะเรียกตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ให้กลับไปรับใช้ทีมชาติอยู่เหมือนเดิม โดยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้ถูกระบุว่าเขาได้รับบาดเจ็บจากเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยแม็กอลิสเตอร์นะครับถูกเปลี่ยนตัวออกจากเกมในช่วงพักครึ่ง แล้วส่งโดมินิกโซบอสไลน์ลงเล่นแทนที่ในตำแหน่งของเขา โดยหลังจากจบเกมตอนนั้นของอาร์เนอร์สล็อตก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์โดยยืนยันว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มีอาการบาดเจ็บรบกวนเขารู้สึกไม่สบายเล็กน้อยบริเวณโคนขาหนีบฉะนั้นก็ทำให้ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวเขาออกจากเกมเพื่อป้องกันเอาไว้ก่อน อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่สามารถรั้งตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ให้อยู่กับสโมสรเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บได้อีกต่อไปแล้วเพราะทีมชาติอาร์เจนตินานั้นได้ประกาศรายชื่อและแจ้งวันกลับมารายงานตัวของนักเตะเอาไว้หมดแล้วซึ่งนั่นทำให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จำเป็นจะต้องกลับไปรายงานตัวกับทีมชาติอาร์เจนตินาในทันทีแม้ว่าสถานการณ์ของเขานั้นจะถูกระบุว่าเป็นผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ก็ตามทีซึ่งถือได้ว่านี่อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่างไม่สบายใจเป็นอย่างมากและต่างก็ไม่อยากเห็นนักเตะรายนี้ถูกส่งลงสนามในนามทีมชาติโดยทีมชาติอาร์เจนตินานั้นนะครับมีโปรแกรมลงสนามพบกับทีมชาติเวเนซุเอลาและโบลิเวีย ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในสัปดาห์นี้โดยทีมชาติอาร์เจนตินานั้นนะครับมีโปรแกรมลงสนามพบกับเวเนซุเอลาและโบลิเวียในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในสัปดาห์นี้โดยทีมแชมป์เก่าอาร์เจนตินานั้นตั้งเป้าที่จะเป็นอันดับหนึ่งในหัวตารางในรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ให้ได้ต่อไปดังนั้นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ทีมชาติอาร์เจนตินาจะขาดไปไม่ได้เลยและหลังจากนั้นนะครับลิเวอร์พูลก็จะมีเกมใหญ่รอพวกเขาอยู่โดยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเชลซีในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้และลิเวอร์พูลก็จะขาดอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในเกมสำคัญนี้ไปไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ โซเลสแฉปิโอซาด่านูนเยสจนร้องไห้กลางสนามลุยส์โซเลสนะครับออกมาแฉมาเชโลปิโอซากุนซือทีมชาติอุรุกวัยซึ่งทำให้ดาวินนูนเยสร้องไห้ลุยส์โซเลสอดีตดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยและลิเวอร์พูลออกมาวิจารณ์มาเชโลปิโอซาผู้จัดการทีมชาติอุรุกวัยคนปัจจุบันว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ดาวินนูเยสกองหน้ารุ่นน้องถึงกับหลั่งน้ำตาในช่วงพักครึ่งของเกมการแข่งขันนัดหนึ่ง โซเลสซึ่งประกาศเลิกเล่นให้กับทีมชาติอุรุกวัยไปเมื่อเดือนที่แล้วได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ในการให้สัมภาษณ์กับสื่อโดยเขาเล่าว่าเห็นนูนเยสร้องไห้หลังจากปิโอซาวิจารณ์อย่างหนักในเกมที่อุรุกวัยเอาชนะอาร์เจนตินาเมื่อปีที่แล้ว ผมเห็นดาวินร้องไห้ผมเลยบอกเขาไปว่าแกมาอยู่ตรงนี้ได้เพราะความสามารถของแกเองเพราะความพยายามของแกแกเป็นดาวยิงแกเก่งที่สุดอย่าไปสนใจคำพูดคนอื่นล้างหน้าแล้วออกไปลุยต่อลุยส์โซเลสกล่าว โซเลสยังบอกอีกว่าเขาได้เข้าไปคุยกับปิเอลซาถึงเรื่องนี้ด้วยแต่ปิเอลซากลับบอกว่าเรากำลังทำร้ายเขานูนเยสด้วยวิธีแบบนี้อยู่ซึ่งโซเลสก็ไม่เห็นด้วยและยืนยันว่าสิ่งที่นูนเยสต้องการคือกำลังใจและการสนับสนุนไม่ใช่คำวิจารณ์ แม้ว่าจากภายนอกจะดูเหมือนว่านูนเยสทำผลงานได้ดีภายใต้การคุมทีมของปิเอลซาโดยยิงไปถึง สิบ ประตูจาก สิบเอ็ด เกมหลังสุดแต่โซเลสก็แสดงเห็นว่าเขาเป็นห่วงและพร้อมที่จะปกป้องรุ่นน้องคนนี้เสมอ ปัจจุบันนะครับนูนเยสกำลังจะกลับมาติดทีมชาติอุรุกวัยอีกครั้งในเดือนนี้หลังจากถูกแบนไปห้าเกมจากเหตุการณ์ในศึกโคปาอเมริกานะครับ ขอฟรีได้ปะแมนเชสเตอร์นะครับเล็งปาดหน้าเรอัลมาดริดเซ็นเทนส์อเล็กซานเดอร์โนเรือใบแจมด้วย เรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาถึงกับสะดุ้งหลังจากแมนซิตี้แสดงเจตจำนงอยากจะได้ตัวเทนต์อเล็กซานเดอร์โนจากลิเวอร์พูลแบบฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์หน้า แมนเชสเตอร์นะครับสนใจอยากจะเซ็นสัญญากับเทนส์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาเท้าชั้นทองของลิเวอร์พูลแบบฟรีค่าตัวหลังจากนักเตะจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปี สอง พันยี่สิบห้า ลองเทนนะครับสร้างผลงานที่ดีมีคุณภาพนะตั้งแต่เปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ภายใต้ยุคใหม่ที่มีอาร์เนอร์สล็อตทำหน้าที่กุมมือเหงียนโดยช่วยทีมหงแดงเก็บชัยชนะ หก เกมในลีกและทำให้หงแดงรั้งจ่าฝูงด้วยกันมี สิบแปด คะแนนนำหน้าแมนซิตี้กับอาร์เซนอลทีมละหนึ่งแต้ม แม้ว่าโค้ชอาร์เนอร์สล็อตจะสานต่องานของเจอร์เก้นคล็อปได้อย่างยอดเยี่ยมแต่เขาก็ต้องเจอปัญหานอกสนามนั่นก็คือการเจรจาเรื่องขยายสัญญาฉบับใหม่กับทั้งสามคีย์แมนได้แก่เทนต์อเล็กซานเดอร์โนโมเมดซาร่าและเวอร์จิลฟานไดค์ซึ่งทั้งหมดนี้เหลือสัญญาแค่ สิบสอง เดือนเท่านั้น สำหรับสถานการณ์ในเวลานี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าทั้งสามคนจะอยู่หรือย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยเฉพาะในรายของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนที่ตกเป็นข่าวว่าเรอัลมาดริดอยากจะได้ตัวไปเสริมแกร่งมาก้าสื่อดังในสเปนรายงานมาว่าราชาชุดขาวหมายมั่นปั้นมือที่จะเซ็นสัญญากับแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบหก ปีในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าเนื่องจากต้องการนำมาแทนที่ดานิเอล กาบาคาว ที่รับบาดเจ็บจนต้องพักยาว ขณะเดียวกันสื่อฉบับเดิมนะครับรายงานเพิ่มเติมว่าตอนนี้แมนซิตี้ของเป๊ปกัวเดียล่าได้จับตาสถานการณ์ของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนอย่างใกล้ชิดเช่นกันโดยหวังที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะแบบฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์นี้ งานนี้นะฮะเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาถึงกับต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อมีข่าวว่าแมนซิตี้อยากจะได้ตัวนักเตะเพราะสื่ออ้างว่าการทำงานภายใต้การกุมมือของเป๊ปกัวเดียล่านั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับนักเตะแถมยังทำให้เขารักษามาตรฐานระดับสูงทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งนี้เทนต์อเล็กซานเดอร์โนได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเจ็ดเกมในลีกยกระดับการเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมในยุคของกุนซือชาวดัตช์โดยมีส่วนช่วยให้ทีมเสียแค่สองประตูเท่านั้นในฤดูกาลนี้นะฮะ ด่วนแกรี่เนวิลอดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเริ่มต้นการคุมทีมลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์สล็อตว่าน่าประทับใจมากๆจนถึงณตอนนี้ เรียกได้ว่าก็ออกมาชมเหมือนกันนะครับหลังจากตอนแรกๆเนี่ยมีแต่ออกมาเย้ยนะครับว่าลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอร์สล็อตเสร็จแน่ โดยล่าสุดนะครับเนวิลเชื่อว่านักเตะลิเวอร์พูลบางคนรวมถึงเวอร์จิลฟานไดค์ต้องการรูปแบบการเล่นที่ใจเย็นมากขึ้นหลังจากที่คุ้นเคยกับสไตล์การเล่นที่ดุดันและรวดเร็วของเจอร์เก้นคล็อป สล็อตพาทีมเก็บชัยชนะได้ เก้า นัดจาก สิบ นัดแรกเสียไปเพียงแค่ สอง ประตูในพรีเมียร์ลีกรูปแบบการเล่นที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเน้นการครอบครองบอลและความใจเย็นมากขึ้นแทนที่จะเน้นการจ่ายบอลทะลุช่องแบบเสี่ยงๆแม้ว่าจะยังคงใช้การเพรสซิ่งสูงแต่ก็เป็นไปอย่างมีแบบแผนและอดทนมากขึ้น สล็อตเป็นคนละแบบเลยกับเจอร์เก้นคล็อปโดยสิ้นเชิงเนวิลกล่าวในการให้สัมภาษณ์กับ เอ็น บี ซี เขาเป็นคนที่ดูผ่อนคลายและใจเย็นมากกับการให้สัมภาษณ์ซึ่งต่างจากเจอร์เก้นคล็อปที่ดูตื่นตัวและดุดันข้างสนามสล็อตเป็นคนตรงกันข้ามซึ่งอาจเป็นสิ่งที่นักเตะลิเวอร์พูลต้องการในตอนนี้ เกมดูช้าลงเล็กน้อยนักเตะบางคนอายุมากขึ้นอย่างเช่นฟานไดค์ซึ่งสไตล์การเล่นแบบนี้น่าจะเหมาะกับพวกเขา แกรี่ เนวิลครับยังกล่าวชมเชยสโมสรลิเวอร์พูลที่สามารถเปลี่ยนผ่านจากยุคเจอร์เก้นคล็อปมาสู่ยุคสล็อตได้อย่างราบรื่นมีความมั่นคงทั้งในและนอกสนามรวมถึงในห้องแต่งตัวอีกด้วยถือเป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมลิเวอร์พูลฉลาดมากที่ดึงไมเคิลเอเบิร์ตกลับมาทำงานกันอีกครั้งหลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปออกไปอย่างไรก็ตามสล็อตก็ต้องยอมรับว่าทีมยังต้องเจอกับบททดสอบที่ยากขึ้นในเร็วๆนี้ทั้งการเจอกับเชลซีและอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกรวมถึงอาร์บีไลป์ซิกและไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะ ก็ไม่ใช่ว่ามีแต่ออกมาวิจารณ์ในเรื่องแย่ๆนะครับ ในส่วนดีเนวิลก็ออกมาพูดเหมือนกันนะจ๊ะ ทันเจอเชลซีไหมอาร์เนอร์สล็อตอัปเดตอาการบาดเจ็บอาลีซงเบเกอร์หนักแค่ไหนอาร์เนอร์สล็อตนะครับอัปเดตอาการบาดเจ็บล่าสุดของอาลีซงเบเกอร์หลังได้รับบาดเจ็บจากเกมที่ลิเวอร์พูลเฉือนชนะคริสตัลพาเลซไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ เกมดังกล่าวอาลีซงเบเกอร์นายทวารทีมชาติบราซิลของลิเวอร์พูลได้รับบาดเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหวทำให้ต้องส่งวิเตสลาฟยารอสนายทวารตัวสำรองลงมาเล่นแทนตั้งแต่นาทีที่เจ็ดสิบเก้าของการแข่งขัน กระทั่งล่าสุดนะฮะอาร์เนอร์สล็อตออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของอาลีซงเบเกอร์ ว่าอาลีซงเบเกอร์ต้องพักรักษาตัวราว สองถึงสาม สัปดาห์บางทีเรื่องนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ เอฟ เอ ควรพิจารณาเกี่ยวกับโปรแกรมการแข่งขันด้วยถ้าคุณลงเตะในช่วงเย็นวันพุธทำไมเราถึงต้องลงเล่นเป็นคู่แรกในเกมเยือน ทั้งนี้นะครับจากอาการบาดเจ็บของอาลีซงเบเกอร์จะทำให้เขาหมดสิทธิ์ลงเฝ้าเสาช่วยลิเวอร์พูล ไม่ได้ทันนะครับในเกมเฝ้ารังแอนฟิลด์ดวลกับเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะฮะ บทสรุปไม่ทันนะครับพัก สองถึงสาม สัปดาห์ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่แปดตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ